บัดนี้เธอทั้งหลาย ได้มาขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ก็ควรปลูกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ตั้งพระศาสนาเป็นบรมศาสดา และครูสอนที่ประเสริฐของเราท่านทั้งหลาย เบื้องต้นที่จะปลูกศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสนั้น จะต้องให้รู้จักว่าพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้านั้นมีคุณงามความดีอย่างไรก่อน พระพุทธองค์นั้น ก็เป็นบุคคลธรรมดา แต่ทรงอยู่ในฐานะกษัตริย์ เมื่อเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงและเกิดความเบื่อหน่าย จึงได้ออกแสวงหาโมกขธรรม เบื้องต้นก็มีครูอาจารย์เป็นผู้สั่งสอน แต่ว่าสำนักของครูอาจารย์เหล่านั้น ก็สอนแล้วก็ยังไม่เป็นที่พอพระทัย จึงได้หลีกเล้นไปศึกษาด้วยตัวเอง ปฏิบัติด้วยตัวเองค้นพบ อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง ส่วนนี้จึงเรียกว่าพระปัญญาคุณ ทรงละสิ่งที่เป็นโทษคืออาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้ทั้งหมดกับทั้งวาสนา คือกิริยากายวาจาที่กิเลสอบรมมานาน ทรงบริบูรณ์ด้วยความดีที่เป็นคุณธรรมโดยอเนกประการส่วนนี้คือพระวิสุทธิคุณ มีพระหฤทัยเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ซึ่งเร่าร้อนอยู่ด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ทรงแสดงธรรมสั่งสอนให้สัตว์ได้ฟังและปฏิบัติตาม ดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์เสียได้โดยไม่เห็นแก่ความลำบากทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยของพระองค์ส่วนนี้คือพระวิสุทธิคุณ เพราะฉะนั้นพระองค์เป็นผู้ประกอบด้วยพระคุณทั้งสามประการนี้ จึงเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราท่านทั้งหลายเพราะพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบ จึงได้แสดงธรรมแนะนำสั่งสอนธรรมะ คำสั่งสอนของพระองค์นั้น จึงเรียกว่าปริยัติธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเล่าเรียนท่องบนจำทรงศึกษาให้เข้าใจในเนื้อความ ใจความในปริยัตินั้นประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิและปัญญา ความรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ ไม่ประพฤติล่วงกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำด้วยกายวาจาชื่อว่าศีล ความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียวไม่ให้เกาะเกี่ยวเศร้าหมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าชื่อว่าสมาธิ ความทำทิฏฐิความเห็นให้ซื่อตรงตามความเป็นจริงชื่อว่าปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะพึงดำเนินกายวาจาใจและทิฏฐิของตนให้เป็นไปตาม เมื่อผู้ปฏิบัติปฏิบัติตามไปในศีลสมาธิปัญญานี้ได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานใด มรรคผลนิพพานนั้นจึงเรียกว่าปฏิเวทธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดเฉพาะตัวด้วยปัญญา ปริยัติก็ดีปฏิบัติก็ดีปฏิเวทก็ดีทั้งสามประการนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรม เพราะเป็นธรรมชาติที่ทรงผู้ปฏิบัติไว้ให้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นคนชั่ว ให้ตั้งอยู่ในที่ดีไม่ให้ตกไปในที่ในที่ชั่วมีทุกขติอบายเป็นต้น หมู่ชนที่ได้สดับธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตั้งใจปฏิบัติตามรักษากายวาจาและทิฏฐิของตัวเองให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยเอกเทศบ้าง โดยสิ้นเชิงบ้าง กล่าวนามตามภูมิที่ได้ละกิเลสนั้นว่าพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ท่านทั้งสี่จำพวกนี้จึงเรียกว่าพระสงฆ์ เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่ประพฤติเสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิ พระสงฆ์นั้นโดยมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระศาสดา ช่วยเทศนาแนะนำสั่งสอนให้ชนนิกรนั้นๆได้สดับฟังและปฏิบัติตาม มาละความผิดอันเป็นโทษทุจริตให้สถิตอยู่ในความชอบเป็นคนความดี ฉะนั้น <coughs> พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จึงเป็นสิ่งเคารพสูงสุดในพระพุทธศาสนา ผู้มาขอบรรพชาสมบทจึงต้องตั้งใจ กล่าวคำน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือด้วยการเปล่งวาจาว่า บัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือของข้าพเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สมควรที่จะรับการบรรพชาสมบทต่อไป อันหนึ่ง พึงรู้จักหน้าที่ของผู้บรรพชานั้นจะมีประโยชน์อย่างไร <coughs> จะกล่าวให้เห็นง่ายๆ มีประโยชน์ที่จะได้ตั้งหน้าตั้งตาเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติตาม <coughs> ทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีได้ง่าย เพราะเป็นคฤหัสถ์มีกิจกังวลห่วงใยมาก ยากที่จะทำได้ ทั้งยังตั้งอยู่ในที่ใกล้กับอารมณ์ที่จะล่อจิตให้เกิดความรักบ้าง ความโกรธบ้าง ความหลงบ้าง ความมัวเมาบ้าง ไม่เป็นทางที่จะประพฤติปฏิบัติทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีได้ง่าย แต่มิใช่ว่าได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว กิเลสอาสวะก็จะหมดสิ้นไปเองก็หาไม่ ต้องอาศัยตั้งใจปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างหยาบที่จะพึงก้าวล่วงทางกายทางวาจาด้วยศีล แล้วตั้งใจปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ห้าอันเกิดขึ้นกุ้มรุมจิตทำจิตเศร้าหมองด้วยสมาธิคือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียว แล้วมันปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างละเอียดสุขุมมันเกิดขึ้นทำทิฏฐิความเป็นให้ผิดวิปริตไปจากความเป็นจริงด้วยปัญญาคือความรู้จริงเห็นจริง ศีลเบื้องต้นนั้นก็จะได้จะถึงด้วยการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ ฉะนั้น ในขณะที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ว่าพระพุทธองค์คือใคร พระธรรมคือใคร พระสงฆ์คืออะไร และสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร เบื้องต้นเราก็พอจะทราบแล้ว แต่ว่า <coughs> โบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวถึงตจปัญจกรรมฐาน ก็คือการพิจารณาเบื้องต้นที่ได้เห็นความเบื่อหน่ายของสังขาร เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปจงตั้งใจกล่าว แล้วก็เปล่งวาจาตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาคา
นาคา
ดันตา
ดันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี้เรียกว่าอนุโลม คือว่าไปตามลำดับ และถอยหลังกลับมาเป็นปฏิโลม ตะโจ
ตะโจ
ดันตา
ดันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จงศึกษาให้รู้เนื้อความ บอกแต่แค่ว่าเกสาโลมานาคาดันตาตะโจนั่นคืออะไร เกสาก็คือสิ่งที่เป็นเส้นๆ งอกขึ้นบนศีรษะ เบื้องหน้าเพียงหน้าผาก เบื้องท้ายเพียงปลายคอ เบื้องขวางมีหมกหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่ผม โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆ งอกทั่วสันทางกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าได้แก่ขน หน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆ งอกขึ้นที่ปลายมือปลายเท้าครบทุกแห่งได้แก่เล็บ ดันตาคือกระดูกที่เป็นซีกๆ งอกขึ้นที่คางเบื้องล่างเบื้องบนสำหรับบดเคี้ยวอาหารได้แก่ฟัน ตะโจคือสิ่งที่หุ้มอยู่ทั่วตัวได้แก่หนัง เมื่อรู้จักสิ่งทั้งห้าอย่างนี้ พิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐาน ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเรารู้ทุกคนมีหมดทุกคน เราถ้าพิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐาน ถ้าพิจารณาว่าเป็นของดีของงามน่ารักใคร่พึงใจก็ไม่เป็นพระกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนั้นเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดก็จะให้เกิดขึ้น และเป็น ปัจจัยที่จะยั่วยวนกิเลสเช่นนั้นที่เกิดขึ้นแล้วให้แก่กล้ามากขึ้น แต่เมื่อพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งามไม่น่ารักใคร่พึงใจเป็นของโสโครกปฏิกูลตามเป็นจริงอย่างไรนั่นแหละเป็นพระกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนี้ เป็นเหตุที่จะทำให้ความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เป็นอุบายที่จะปราบปรามกิเลสเช่นนั้นที่เกิดขึ้นแล้วให้สงบลดน้อยถอยเบาบางลงไปจากสันดาน เมื่อพิจารณาโดยอาการเช่นนี้ก็ไม่พอที่จะเห็นได้ว่าเป็นสิ่งโสโครกปฏิกูลอย่างไร ก็จงพิจารณาตรวจตราให้ละเอียดออกไปอีกให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งทั้งห้าอย่างนี้ที่เกิดที่อยู่เกิดที่ไหน เมื่อเราไปพิจารณาเราจะเห็นได้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้น สีก็ไม่งาม สันฐานคือรูปร่างก็ไม่น่ารัก กลิ่นก็เหม็นที่เกิดที่อยู่ก็อยู่ในที่ชุ่มแช่ด้วยปุโพโลหิตซึ่งมาอยู่ในร่างกายของ เรานี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็น ผมขนเมื่อยาวออกมาต้องตัดต้องโกนต้องสระต้องสางทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสาง เล็บต้องตัดต้องแคะมูลเล็บทิ้งไว้ก็ดำโสโครก ฟันต้องบ้วนปากชำระมูลฟันทิ้งไว้ก็เหม็นปฏิกูล หนังต้องหมั่นอาบน้ำขัดไคลทิ้งไว้ตามธรรมดาอย่างไรแล้วก็จะขมุกขมอมเหม็นสาบเหม็นสางหน้าสีเสียเอียน จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของโสโครกจริงไหม ผมปล่อยให้ยาวก็รกรุงรังไม่สะไม่สางก็จะเหม็นเนี่ยแล้วบอกว่างามได้อย่างไรเห็นพิจารณาแค่นี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ด้วยการหลอก ตั้งอยู่ด้วยการหลอกเราก็หลงสิ่งเหล่านั้น เมื่อนานเข้านานเข้าสีดำก็กลับกลายเป็นสีขาว ก็ยังไม่พอใจก็ยังไปตกแต่ง แต้มเติมให้มันสีดำเหมือนปกตินี่ไงก็เห็นได้ว่าเป็นของไม่ยั่งยืนจีรังแน่แน่นอนเล็บถ้าไว้เล็บยาวไม่ล้างไม่ตัดไม่แคะมูลเล็บก็ดำโสโครกเวลาจะทานอาหารก็ไม่สามารถที่จะทานได้เพราะความสกปรกอยู่รวมกันอยู่ที่นั่น ฟันหนึ่งวันเนี่ยถ้าไม่แปรงฟันพูดกับใครเขาก็เบือนหน้าหนี เห็นไหมมีแต่ของสกปรกทั้งนั้นเลยพิจารณาดังนี้ก็จะได้เห็นหนังก็เช่นเดียวกันเนี่ย วันหนึ่งเราอาบน้ำต้องสองสามครั้งเพื่อชำระร่างกายของเราไม่ให้มีกลิ่นไม่ให้มีเหงื่อ ถ้าเป็นของจริงของงามทำไมเราจะต้องชำระสะสางมันพิจารณาดังนี้ก็จะได้เห็นเป็นของว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของสกปรกสองโสโครกฉะนั้นเราจึงต้องมาหลงอยู่ในสิ่งเหล่านี้ได้เมื่อพิจารณาดังนี้ของคนอื่นแต่พอของตัวเองล่ะ อ่าเช่น ผมขนที่เราตัดได้โกนได้ร่วงหล่นลงในภาชนะที่เราจะบริโภคหรือจะดื่มเมื่อเห็นเข้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะบริโภคจะดื่มได้เพราะอะไรเพราะความเกลียด ทั้งที่เป็นเส้นผมทั้งที่เป็นขนของเราเราก็ยังมีความรู้สึกเกลียดที่จะไม่อยากจะดื่มหรือจะทานอาหารที่เส้นผมของเราที่หล่นลงไปในภาชนะนั้นนี่เห็นได้ชัดเจนว่าแม้แต่ของตัวเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะทานได้ดื่มได้เพราะความเกลียดไม่ใช่หรือเมื่อบุคคลผู้มีปัญญาพิจารณาดังนี้เกิดขึ้นแล้วก็จะละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียได้เมื่อไม่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นของเรานี่เป็นสิ่งของเรานี่เป็นตัวตนของเราปัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็จะ ละวางสิ่งต่างๆนั้นได้เพราะฉะนั้นเราพิจารณาดังนี้พิจารณาให้ละเอียดเข้าไปก็จะได้เห็นก็จะเกิดปัญญาคือความรู้จริงเห็นจริงความรู้จริงเห็นจริงว่าผมขนเล็บฟันหนังกับทั้งร่างกายชีวิตจิตใจของเรานี้สักแต่ว่าธาตุอันหนึ่งมาประชุมรวมกันล้วนเป็นของไม่เที่ยงยั่งยืนคงที่เสมอเป็นทุกข์มีความเสื่อมสิ้นแปรปรวนไปเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนแก่นสารของเราเมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็จะละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียได้เมื่อไม่มีอุปทานและจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นอันได้บรรลุธรรมพิเศษคือพระนิพพานซึ่งเป็นธรรมชาติดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์อันเป็นผลที่สุดแห่งพระธรรมวินัยนี้เหตุฉะนั้นตัวเธอจงตั้งใจมุ่งต่อพระนิพพานดังเช่นว่ามานี้ขอบรรพชาอุปสมบทในพุทธศาสนาต่อไป ต่อจากนี้ไปจะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จส่วนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาตามพุทธานุญาต อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาอีก จับสบงคลี่ออกโอบตัวเข้ามาจับมุมทั้งสองให้เสมอกันพับซ้ายเข้ามานุ่งให้เป็นปริมณฑล เบื้องบนเหน็บปิดสะดือคาดประคตเอวเบื้องล่างปกเข่าเพียงครึ่งแข้ง จับจีวรคลี่ออกโอบตัวเข้ามาจับมุมทั้งสองให้เสมอกันม้วนซ้ายเข้ามา ห่มให้เป็นปริมณฑล เบื้องล่างเสมอสบงเบื้องบนปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวาพาดสังคติแล้วเข้ามากราบพระสงฆ์เพื่อขอสรณคมสำเร็จสามเณรบรรพชาตามพุทธานุญาต
นาคชุดนี้ เรียตัวใหญ่ๆเนี่ยนาคชุดนี้เนี่ย